สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ช่องของเราพาท่านสัญจร มาที่สวนนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งก็เป็นสวนกล้วย เห็นบรรยากาศดีๆตั้งแต่เช้านะครับ พามาดู เครือกล้วยครับที่มีปลีกล้วยอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ในเครือกล้วยนั้นก็มีอะไรให้เราได้ศึกษาเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ ชมครับ ในเรื่องของ ผึ้งนะฮะ เนี่ยผึ้งก็จะมาตอม อ่าแล้วก็มา ซับเอาน้ำหวาน จาก ดอกกล้วยนะครับ อ่าซึ่งก็เป็น สิ่งที่เราอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันมีน้ำหวานอยู่ในนั้นด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ทางช่องของเราก็เห็นว่าเป็นของแปลกดี ก็เลยนำเสนอท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับจะมีผึ้ง นะ มาทำ หน้าที่ในการหา น้ำหวานหาอาหารแต่เช้าเลยครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศ พูดถึง กล้วยแล้วนะครับเป็น ผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของ เรามากนะครับ บางคนมีอายุนับร้อยปีเพราะว่ารับประทาน ข้าวกับกล้วยน้ำว้านะครับ นี่ก็เป็น ซึ่งถือว่าเป็นสมุนไพรก็ได้เป็นยาก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ กล้วยนั้นมีประโยชน์ลำต้นก็มีประโยชน์ใบก็มีประโยชน์นะครับ ปลีก็มีประโยชน์ดอกก็มีประโยชน์ลูกก็มีประโยชน์นะครับ การปลูกกล้วยไว้รับประทานเนี่ยเป็นการสร้างสุขภาพที่ดีให้กับชีวิตของเราด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็ ปรากฏดูใกล้ว่าผึ้งเขากำลังทำหน้าที่นะครับท่านผู้ชมครับ ในการหา น้ำหวาน นะครับเพื่อที่จะไปทำรังไปสร้างรัง มนุษย์ก็จะได้ น้ำหวานได้น้ำผึ้ง นะครับมาทำเป็นสมุนไพรเป็นยารักษาสุขภาพ นะนี่ก็คือที่มาที่ไปของน้ำผึ้งครับท่านผู้ชมครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม นะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมสุขภาพดีต้อง รับประทานกล้วยนะครับกล้วยน้ำว้า เป็นทั้งอาหารเป็นทั้งยาสมุนไพร ทางช่องของเราก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับ พบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ